สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ตั้งกล้องแล้วค่ะเมื่อกี้ ตั้งกล้องว่าจะไลฟ์สด ฟ้าร้องเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างแลบปั๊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 บอยู่ค่ะ โอ้ดูดิฟังเสียงฟ้ากำลังตั้งกล้องค่ะเมื่อกี้ ขึ้นไม่ได้ค่ะ อื้อหือ อ้าวเมื่อกี้ลืมเอาไฟฉายออกมา ไฟฉายไปส่องกบ ฟังเสียงเขียด ฟังเสียงเขียดค่ะ เจ้าบ้านไม่พูดเยอะนะคะ ให้ฟังเสียงเขียด ว่าจะไลฟ์สดซะหน่อย โอ้ย คิดถึง เอฟ ซี คิดถึง เอฟ ซี อ้าว ต้น ต้น ฝนตกเยอะไงคะ ต้นไม้ล้ม โอ้โห ดูดิ ฟังเสียงฟ้า ถ้าฟ้าร้องอย่างเดียวก็ยังโอเคอยู่นะคะ อันนี้ฟ้าแลบด้วย อันนี้ อันนี้เสน่ห์จันเขียว ไม่ใช่เสน่ห์จันแดง อ้าว พอเราเดินมาตรงนี้เงียบแล้วค่ะ เสียงร้องระงมเลยอะ นี่เสียงเขียดอะไรเนาะ ร้องแบบนี้ เขียด ภาษาอีสานเขาเรียกเขียดอะไรนะ เขียดบางนาว เขียดบางนาว ที่ตัวเขาเป็นตุ่มๆอ่ะ อืม ตัวเขาเป็นตุ่มๆ ไม่ค่อยรู้เรื่องกบเรื่องเขียดหรอก ตัวเป็นตุ่มๆ เดี๋ยวเราจะค่อยเดินไปตรงโน้นนะคะ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไปเอาไฟฉายก่อนนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่ง ไปเอาไฟฉายแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เมื่อกี้กำลังว่าจะไลฟ์สดค่ะ ตั้งกล้องเสร็จแล้วว่าจะไลฟ์สด ฟังเสียงธรรมชาตินะคะ ฟังเสียงธรรมชาติ อุ้ย ไอ้ฟ้าแลบนี่แหละค่ะ เนี่ย ไลฟ์สดไม่ได้เลยอ่ะ ตกตอนเย็นเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พอตกตอนเย็นเป็นแบบนี้ทุกวันเลย สี่โมงห้าโมงนี่เริ่มแล้วค่ะ บางทีก็เช้ามืดก็ตกแล้ว พอสี่โมงห้าโมงก็เริ่ม สี่โมงห้าโมงก็เริ่ม วันนี้ฟ้าแรงด้วยนะคะ แต่ว่าจะขึ้นสองทุ่มก็ขึ้นไม่ได้ ขึ้นห้าโมงก็ขึ้นไม่ได้ ขอขออนุญาตอัดเป็นคลิปยาวแล้วกันนะคะ อืม ถ้าเราส่องไฟอย่างเงี้ย จะเห็นตัวเขียดไหมอะ อันนี้กำลังออกหน่องาม พญาช้างเผือก โอ้อันนี้ อันนี้ฝนตกอยู่ก็ไม่โดนฝนนะเนี่ย โอ้ ดูแลไม่ทั่วถึง ขอโทษขออภัยสงสารต้นไม้จ้ะ อันนี้เอา อันนี้เอามาค้ำอันนี้นะคะ แต่อันนี้มงามซะเอง <laughs> ช้างเผือกต้นเล็กค่ะ อยู่ตรงไหนอะ เห็นจะเห็นตัวไหม โอ้โห ฟ้าร้องมากเลย เมื่อกี้ตั้งกล้องแล้วนะคะ เอฟ ซี เมื่อกี้ตั้งกล้องแล้วอะ กะว่าจะขึ้นไลฟ์ซะหน่อย ไม่เห็นตัวหรอก ไม่เห็น น้ำขังเลยค่ะ ฝนตกหนักน้ำขังตรงนี้ ฝนตกเยอะน้ำขัง เขาไม่กลัวแสงไฟด้วยเนาะ โอ้ย ฟ้าร้องพึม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 เลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็งามงาม เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะคะ ไม่งั้นเขียดไม่เขียดไม่ร้องละ ไม่กล้าออกจากชายคาเลย ท้องฟ้าแดงๆข้างบน หวาย <laughs> ฟ้าแลบ ไม่ได้สาบานอะไรที่ไหนนะ แต่ว่า กลัว โทรศัพท์นี่แหละ เครื่องมือสื่อสารนี่แหละ พอมัน อุ้ย พอมันแลบแป๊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 บอ่ะ เอ พวกสัญญาณต่างๆก็ตับตับ อะไรน้องแว่น น้องแว่นจะเข้าบ้านไหมคะ ฝนตกเข้าบ้านไหมลูก น้องแว่นก็กลัวฟ้า อย่างอื่นเขาไม่กลัวหรอก เขากลัวฟ้า ถ้าฟ้าร้องแล้วนางอยู่ไม่ได้ นางกลัวมาก โอ้โห ต้นไม้ตรงนี้ก็ล้มเพะหมดเลยค่ะเนี่ย สนิจันแดง ช่วงนี้ไม่มีเวลาปลูกต้นไม้เลยค่ะ สนิจันแดง โอ้ย อันนี้ออกหน่อเต็มเลย ช่วงนี้ไม่ได้ดูต้นไม้เลยนะเนี่ย เนี่ย สวยงามค่ะ โอ้ ฟ้าร้องค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ต้องขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูมาชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องรจนาเงาะป่า ช่องเล็กๆด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สงสารต้นไม้จัง โดนน้ำมากก็มีปัญหาค่ะ เริ่ม เริ่ม บางต้นก็งามอยู่ ต้นที่ไม่มีกาบมะพร้าวอ่ะจะ ดินจะแน่นเพราะฝนตกบ่อย ถ้ามีกาบมะพร้าวก็จะโปร่งๆค่ะ ดูดูดูฟ้าแลบ เมื่อ เมื่อกี้ดีนะคะ ตั้งกล้องว่าจะขึ้นไลฟ์สดแล้ว เขียดร้องอยู่ทางโน้นค่ะ นี่ต้นวาสนา ขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี คะ ร้องระงมเลยค่ะ